เราเล่นถึงครับผม
อ๋อเราเล่นถึง
เราเล่นถึงมากเลยล่ะครับผมก็อาจจะขึ้นเทรน
อืม
หัวข่าวเองเลยค่ะจะพาดเป็นอะไรดี
โอ้โห อันนี้คือเราเริ่มยัง
พาดหัวเหรอครับ
วันนี้เราให้เลยเราให้พาดเลย
ผมว่าน่าจะพาดคอดีกว่าแต่ไม่ใช่หัวข่าวเป็นแฟนพี่แพรวา
อ๋อ
ขาวพาดคอเพราะเราเล่นถึงจริงๆครับฉากแรก
ก็คือเรื่องนี้เราจะแย่งซีนคน เราจะแย่งซีนคนอื่นได้ในเรื่องเลยใช่ไหมคือแบบเป็นตัวเต็งตัวตึงแบบนั้นเลยใช่ป่ะ ในการแย่งซีนคนอื่น
ไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ว่าเราก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้สนุกสนานแล้วกันครับผมใช่ครับ
อืม อ่า
คือฉากนี้ที่เราจะ ขึ้นเทรนเนี่ย
ขึ้นเทรนด์ทวิตเนี่ย
ครับ
มันขนาดไหนอะเอาแค่แบบแบบ
มันขนาดไหน
โอ้โห
ขอเลเวลความรู้สึกหน่อย
เออ
เต็มสิบเต็มสิบ
เออแฟนละครจะรู้สึกยังไง
พี่ต้องรู้สึกไง
ก็ถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นที่ไม่ใช่ผมอ่ะ ก็ให้อันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเลยอ่ะ
เออ
แต่พอเป็นผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน
จะเป็นเทรนด์ทวิตที่ดีเนาะ
แต่ feeling ตอนถ่ายเรา
ไม่ดีเหรอดีหรือไม่ดี
เปลี่ยนแฮชแท็กเทรนด์ทวิต
feeling ตอนถ่ายเราตั้งใจให้ออกมาแบบ
อ่า
แบบนั้นอืม
ดีที่สุดนะครับไม่ได้ตั้งใจออกมาตลกผมพูดจริงแต่ภาพออกมามันอาจจะตลกแหละแต่ว่าต้องลองดูครับ
อืม อืม
ครับ
เคลียร์กับแฟนให้วะเขายัง
เออ
อะไรนะครับ
เคลียร์กับแฟนเขายัง
แฟน เออ
พยายามเคลียร์เขาไม่พูด ครับผม
เขาไม่พูดด้วยเหรอ
บอกเขาว่าไงบอกเขาว่าไง
ครับ
บอกเขาว่าไง
ไม่เขา happy อยู่แล้วเป็นการทำงานเขา happy ครับ
อ๋อ
เออเขาเข้าใจเนาะเขาเข้าใจ
เอ๊ะทำไมหลักๆทำไมหลักๆอาไทย
กลัวแล้วผม
เหมือนกลัวเซอร์ไพรส์ข้างหลังอะ
ข้างหลังโล่งด้วย อยู่ดีโผล่ไม่ต้อง
เดี๋ยวนะฉาก
ฟาดคอเหรอฟาดคอเหรอ
นี้ก็จะได้ดูวันที่23เลยไหม
หรือว่าตอนไหน
ใช่ครับ
อ๋อ
โอ
23 เลยครับผม
้ เริ่ม
เปิด
เปิดมาก็
ตอนแรกก็เอาเลยเห
เรื่อง
คือปึ้
รอ
เปิดเรื่องมานี่ก็คือแบบ
งเลย
เปิดเรื่องได้สักหลายฉากอยู่
อืม
ครับผมใช่ครับ
เอา แต่ได้เห็นวันนี้ไหมฉากนั้นได้เห็นวันนี้ไหม
เออ
จะมีให้เห็นนิดๆบ้างไหม
เออ
อาจจะ
เอาวันเนี้ย
อ่
มีครับ
อ๋อ
า
อาจจะมีครับ
คือโดนแต่วันนี้ไม่ต้องรอฉายเต็ม
เราก็เลยเตรียมใจว่าเราจะขึ้นเทรน
ใช่ผมอาจจะอยู่ไม่ถึงเลิกด้วยเพราะฉากนั้นมาผมไปก่อนดีกว่า
เอ้ยเรากลับเลยเหรอ
ครับผม
แฟนคลับรอข้างหน้าเต็มเลย
ครับ
อ่ะ
อ่าอัปเดตหัวใจอาไทยหน่อยครับเป็นไงบ้างตอนนี้
เออ
หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจอง
อ่า
อันนี้แคปชั่น
เปิดโอกาสให้คุณครอบครองมาจับมาจองหัวใจผมได้
อ่
เออตามเพล
อันนี้แคปชั่นใน
า
งเลยไหม
IG หรือเปล่า
อะไรนะครับ
แคปชั่นใน IG หรือเปล่า
นี่คือ
อันนี้ <laughs> ลิขสิทธิ์ใช่ครับขอโทษด้วยครับ
อ่า เออ
ครับผมแต่ก็
คือเรื่องราวความรักของเราก็เหมือนที่ร้องเพลง
ยังว่างอยู่ครับผม
อ่า
ก็คืออยากให้คนมาจับจองถูกไหม
ใช่ครับ ใครที่เหงา <laughs> ทักมาคุยผมได้ผมเหงามากครับผม
อ่ะแล้วทำไมเราไม่
เราเปิด DM บ้างหรือยัง
อะไรนะครับ
เราเปิด DM บ้างหรือยัง
เปิดดูหมดแล้วครับผม
อาจจะมี
มีบ้างไหมมีบ้างไหมมีทักมาบ้างไหม
มีให้โปรโมทอะไรไม่รู้
เออเออเออ
เราก็ไม่รับไงอันตรายเราไม่รับอยู่แล้วไง
เออ เรากลัวเนาะเรากลัว
เปิด DM เอ้ยผู้หญิงที่ไหนทักมาเพียบเลยอ๋อ
ทำไมเราไม่ลองทักไปก่อน
อ่า
เป็น ว่างไหมโพสโปรโมทอะไร อะไร88เราไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ไม่รู้ขายอะไรพี่
เป็นเวฟเนาะเวฟอะไรไม่รู้นะ
ใช่เราก็ไม่รู้สิ
ก็เป็นอันนั้นไป
อ๋อส่วนใหญ่ทักแบบนี้เราเลยไม่รับ
ครับ ได้ครับก็เหงาเหงาอยู่ครับผม
อ่ะแล้วทำไมเราไม่ทักแบบไม่มีคนแบบ
อืม ไม่ทักบ้างไม่ทักเองเลย
ไม่มีคนที่เรา
ก็จริงๆก็มีนะครับแต่เขาไม่ตอบ
อ๋อ คนที่เราทักไป
ไม่ครับแต่ผมไม่ค่อยกล้าทักใครผมเขินจะ
อ่า
อ๋อ
อาศัยจังหวะทำงานร่วมกันสมมติเขามาออกรายการบริษัทฮาอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็จะอาศัยช่วงนั้นคุย
ช่วงชุลมุนอย่างเงี้ยเหรอ
แสดง
ครับผมแล้วบอกว่าเดี๋ยวผมแท็กไปนะครับ
แบบทักไปช่วงชุลมุน อ๋อ
อ่า
หรือ โอ้ยวันนี้สนุกมากครับแหน่อะไรอย่างงี้ครับผม
เออแล้วมี feedback คนไหนที่เขาแบบเออดูเหมือนจะ
เราทักแล้วแบบเออเขาแบบ
อันนี้กับเราไหม
ตอนนี้10รายชื่อที่ส่งไปไม่มีอันไหนตอบกลับมาเลย
เปิด
ครับผม
เราดีนะ
อันนี้พูดจริงไหมเนี่ยที่ทักไป10 คนเนี่ย
ดีนะ
มี <laughs> โอ้โหพี่ไม่ถึงขนาดนั้น
แต่แสดงว่ามีอยู่ ไม่แสดงว่าแขกรับเชิญที่มาทุกอาทิตย์เนี่ย
ครับผม ครับ
ก็จะมี โดน อันนี้ไป
อุ้ย
โอ้โหพี่ผมไม่ใช่ขนาดนั้น
เออ
บาง ที่ผ่านมาบางคนอะไรเงี้ยครับผมใช่ใช่ครับ
อ่า ตอนนี้คือไม่ได้ทักจีบใครเป็นเรื่องเป็นราวเลยเหรอไทย
ใช่พี่ถ้าจริงๆทุกวันเนี้ยผม ทำงานเยอะ
อืม
ใช่ครับกลับบ้านผมก็นอนแล้ว
อืม
ตื่นมาผมก็ไปทำงานแล้วมันเลยไม่ค่อยมีเวลาไหนที่ได้ไปคุยกับใครหรอกครับผม
จริงๆอยากมีแฟนไหม
อยากมีผมขาดความรักไม่ได้
โอ้ย
อืม
อันนี้ขาดนานหรือยังขาดนานหรือยัง
อะไรครับโอ้
ขาดความรักนานยัง
ขาดมาปีกับอีก2 เดือนครับ
โอ้โหนับเลยนะ
อ๋ออันนี้ถือว่านานสุดอันนี้ถือว่านานสุดที่เคย
เออน่าสนไหม
ครับ
ห่างที่เคยว่างหัวที่เคยไม่มีแฟนมาปะ
อ๋อไม่โหจะว่านานที่สุดไหมก็ ถ้าไม่นับตั้งแต่กำเนิดมาแล้วมีแฟนคนแรกก็ถือว่านานครับ
อ๋อ เออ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 
ครับครับ
ปี2 เดือน
ครับผม
อืม
แต่ดู เหมือนแบบไอ้นี่อยู่นะพอนับวันเวลาขนาดเนี้ยว่าแบบ
อะไรครับ
แสดงว่าเราก็ร
โอ๊ยเออ
โอ้
อดิรอมีความรัก
รอพรหมลิขิตหรือเปล่า
พอดีว่าเราเป็นคนจำแม่นเฉยๆครับ
อ๋อ
<laughs> ไม่มีอะไรครับผม
จบ
อืม
จริงๆคนที่อาไทยจะจีบต้องเป็นยังไงอ่ะ
ก็นี่ครับดีมากเลยที่ผมได้ร่วมงานกับพี่อิงฟ้าเนี่ยเพราะผมไม่ได้หมายความว่าจะจีบเขานะ
อ๋อ
จีบเลยป่ะ
หมาย
ไปฟังน้องก่อนฟัง
จีบเลยป่ะ
ไม่ใช่
น้องก่อน
หมายความว่าเราเป็นคนสเปคชอบนางงาม
อ่า
อ๋อ
ก็ยังเป็นนางงามเหมือน
ก็ยังเป็น
งามครับ
เดิม
นางงามอยู่
ผม สมมุติว่า สมมติเราอยากรู้คนไหนแล้วก็
อ่ะ
บอสอิงฟ้าครับ
อ๋อ
ผม
แม่สื่อเหรอ
สามารถ DM คุยกับคนนี้ได้ไหม
เออเออเออมีถามเหรอ
ต้องขออนุญาตก่อนใช่ครับใช่ต้องขออนุญาตบอสอิงฟ้าก่อน
อ๋อ
แล้วพี่ฟ้า
อ๋อ
เขาเป็นแม่สื่อให้เราหรือเปล่า
ตอบว่าอะไร
อะไรนะครับ เขาก็ไม่ค่อยตอบเลยผมก็รู้แล้วแหละว่าเขาคงไม่ให้ครับผม
โทรหรือยังโทรพระแม่ลักษมีหรือยัง
อะไรนะครับ
โทรพระแม่ลักษมีหรือยัง
อ๋อ
โอ้โหผมไหว้จนไม่รู้จะไหว้ยังไงละครับผม
แสดงว่าขอความรักเหมือนกันใช่ไหมเวลาไปขอพร
ครับผมขอแต่ของานเป็นหลักนะ
อ่าขอความเป็นรัก
ครับผมใช่ครับ
แสดงว่าความรักเมื่อไหร่ก็ได้แล้วตอนนี้
เมื่อไหร่ก็ได้ฮะเร็ววันก็ดี
อ๋อ
ครับผมเหงามานานละ
เร็วๆนี้เดี๋ยว
หรือว่าจะเปลี่ยนสเปค
ลอง
ถ้านางงามรอนานแบบ
ครับผม
เออเป็นอย่างอื่น
อ่ะเปลี่ยนสเปคไปเลยไม่เอานางงามแล้วอย่างนี้
นางแบบอันนี้คืออะไร
เราไป
นางเอกนางแบบ
อะไรนะครับ
เออพริตตี้อะไรอย่างเงี้ยอะ
อันนี้ก็โสด
เขาบอกว่าถ้าเนื้อคู่หน้าตาจะคล้ายกัน
อย่านะคะอย่านะคะ
แล้ว
เออ
โอ้โหแล้ว เหมือนผมยืนส่องกระจกไงไม่รู้ ครับผมได้ครับ
ก็คือไม่คิดว่า
เออ
ก็คือว่า
โอ้โหนั่นแหละ
<laughs> ไม่คิดว่ามางานแล้วจะเจอเนื้อคู่ใช่ไหมคะ
เนื้อ
เออ
ไม่น่าเชื่อฮะเจอเนื้อคู่ในงานด้วย
เปลี่ยนเราเปลี่ยนจาก
ครับ
นี่ไงเปลี่ยนจากนางงามเป็นนักข่าว
นางงามมาเป็นนักข่าว
เออ
เราก็ไม่เคยไปสายนี้นะ
เออ
ก็อาจจะเป็น
เรา DM DM
ประตูบานแรก
DM ลอง DM ดู
ข่าวไม่มีสาระเลย
ลอง DM ดู
นะเดี๋ยวผมจะลอง ครับผม
เนี่ยได้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์แน่นอนเนี่ยได้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์แน่นอน
เดี๋ยวผม เดี๋ยว DM ชวนกินชาบูอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมชวนแน่ ครับผม ได้ครับ ครับผมครับครับ
อะไรวะ
นี่
พี่ออยชงใส่เลยนะคะ
อมรินทร์ได้พาดหัวแล้วนะ อมรินทร์ได้พาดหัวแล้วนะ
ครับผมพบเนื้อคู่
อาไทยก็
ชวนไปกินเนื้อย่าง
ครับผม
อาไทยก็มีครับ
เนื้อย่าง
อินเสิร์ตคู่เลยไหมคะ
มีเพื่อนกินหมูกระทะ